ชุดพร้อมเลย วันนี้แล้วนะครับ ทุ่มครึ่ง ทีมชาติไทยของเรามีคิวที่จะเปิดราชมัง เพื่อนผมที่เป็นนักข่าว เห็นล่าสุดเนี่ยไปทำข่าวมานะครับ สนามราชมังตอนนี้ก็พร้อมและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะเปิดต้อนรับผู้มาเยือนอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ หลังจากที่ทัพช้างศึกนะครับ สร้างประวัติศาสตร์หักปากกาเซียนด้วยการบุกไปยันเสมอเกาหลีใต้ถึงบ้าน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เราก็เล่นด้วยระเบียบวินัยนะครับ เกมรับจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก แล้วก็จบสกอร์คม ทำให้สามารถแบ่งแต้มมาได้ มาคราวนี้นะครับ ได้เล่นที่บ้านนะฮะ ได้เล่นที่ราชมัง ผมเชื่อเลยว่า เต็มความจุแน่นอนครับ สนามแตก บัตรหายากมากตอนนี้ <laughs> คนใกล้ตัวผมนี่หากันให้ควักเลย ส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้ไปชมเกมที่ราชมังนะครับ ก็สามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวี แล้วก็อัปเดตความคืบหน้าทางช่องทางนะครับ ช้างศึก Official ทุกแพลตฟอร์มเลย ส่วนตัวก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ กับการตื่นเช้ามา แล้วก็รอเชียร์ทีมชาติไทยในช่วงเย็นๆค่ำๆมาหลายปีแล้วนะครับ อันนี้ก็สารภาพตามตรงนะ คือตอนที่ทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้นี่ตอนนั้นผมเกิดแล้วนะ แต่ดูไม่ทันนะครับ แล้วก็อิจฉาคนที่ดูทันมากๆ วันนั้นที่ชนะจากประตูชัยโกลเด้นโก สองหนึ่ง เนี่ย โอ้โห ไทยชนะเกาหลีใต้ ผมเองก็อยากที่จะอยู่ในสนามวันนั้นด้วยเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นวันนี้หรือเปล่า มันอาจจะเป็นการตั้งความหวังที่ดูลมๆแรงๆ เออ หวังสูงมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดมองจากตามหน้างานมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ มันยาก เออ มันยากมาก ต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์เสมอได้เนี่ยสุดยอดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าผลสกอร์ในวันนี้จะออกมารูปแบบใดนะครับ ถึงแม้ต่อให้จะแพ้ก็ตาม สิ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนคิดตรงกันก็คืออยากที่จะเห็นนักเตะเนี่ยสู้ให้เต็มที่เล่นด้วยทัศนคติวิธีคิดที่ถูกต้องก็คือวิ่งไล่ฟุตบอลช่วยกันนกหวีดยังไม่ถูกเป่าก็อย่าพึ่งหยุดวิ่งหรือยอมแพ้นะครับ คือคือต่อให้แบบมันสู้ลำบากมันสู้ไม่ได้เนี่ยก็ขอให้สู้สุดใจสู้แบบยิบตาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ หลังจบเกมนะ ขอให้ทุกคนเต็มที่นะครับ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็ผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนเข้าใจ ถ้าคุณแสดงความมุ่งมั่นแล้วก็เต็มที่ ผมจะรอดูว่าวันนี้อาจารย์อิชิอิเนี่ยเขาจะวางหมากนะครับ แล้วก็เรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยยังไงนะ ถ้าเกิดเป็นแบบในลักษณะเกมนัดแรกเนี่ยคือรับแน่นๆนะ compact low block แล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีอาวุธหรือว่าทีเด็ดอะไรนะครับ ในการสวนขึ้นไปแล้วก็ยิงเกาหลีใต้โหผมตื่นเต้นมากเลยนะ แม่งอารมณ์เหมือนเจอแบบ Last boss อ่ะเออ last boss ที่แบบแข็งแกร่งที่สุดอ่ะ อ่ะก็ มารอดูกันนะครับทุ่มครึ่งนะฮะสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนสาม ปี สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามวันนี้ผมไปรับชมเกมที่ราชมังด้วยนะครับใครที่ไปรับชมเกมที่สนามเจอผมก็เข้ามาทักทายกันได้นะฮะท่านผู้ชมครับมากันที่ข่าวแรกนะครับขอแสดงความยินดีกับ อดีตตำนานแบ็กซ้ายคู่ปรับตัวฉกาจคนที่ทันดูเขาเล่นคงจะทราบความแข็งแกร่งแล้วก็สุดยอดของชายคนนี้เป็นอย่างดีเวลามีท่านผู้ชมมาถามเกี่ยวกับ จัดทีม เอ็กซ์ ไอ ยอดเยี่ยมตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกที่ดูทันตำแหน่งแบ็กซ้ายชายคนนี้จองแน่นอนนะครับก็คือแอสซี่โคนะฮะ เทพแห่งการเตะสกัดออกจากเส้น <laughs> แอสซี่โคล่าสุดพรีเมียร์ลีกนะครับเลือกให้เขากลายเป็นนักเตะคนแรกที่เข้าสู่หอเกียรติยศ Hall of Fame ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดจะให้ผมนิยามแอสซี่โคก็เป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ครบเครื่องทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ เกมรุกมีการเติมเกมที่ยอดเยี่ยมมีสปีดต้นมีความเร็วและมีการเปิดบอลที่ดีในขณะที่เกมรับก็เป็นนักเตะที่ยืนตำแหน่งดีมาก เลยไม่แปลกที่แกยืนสกัดบอลออกจากเส้นได้หลายครั้ง การดวลหนึ่งต่อหนึ่ง ในช่วงจุดพีคของตัวเองก็ไม่เป็นสองรองใครและสำหรับน้องๆนะครับในยุคหลังที่ดูไม่ทันอาจต้องไปตามดูไฮไลท์ตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆหรือถ้าเกิดจะให้ผมหาข้อมูล เอามาอวย <laughs> เออเอามายกย่องว่าแอสซี่โคเนี่ยแม่งเก่งขนาดไหนวะพี่ ก็เอาง่ายๆนะครับคริสเตียโนโรนัลโดไปออกรายการทอล์กโชว์เอลชูดินกุยโต นะตอนที่เขาอายุ สามสิบสอง ปี ถูกนักข่าวได้ถามว่าตลอดอาชีพการค้าแข้งของคุณที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เล่นที่ลิสบอนแล้วก็มาสร้างชื่อกับแมนยูไนเต็ดได้บอลลงดอร์จนถึงย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด ใครคือกองหลังที่ผ่านยากที่สุดเออ หินที่สุด ที่คุณเคยเจอมาโรนัลโดเนี่ยคิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบว่าแอสซี่โคนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์โคอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของรายชื่อผู้ถูกเสนอเข้าหอเกียรติยศ Hall of Fame พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีรายชื่อนะครับอย่างโซแคมเบล เลสฟรีนาน ดาบิดซิลบา ไมเคิลคาริก ล็อบบี้ฟาวเลอร์ จอห์นเทอร์รี่ แอนดี้โค อาซา ยายาตูเล่ เดโฟ แกรี่เนวิล ฟันเดอร์ซา เชฟฟาเบกัส ไมเคิลโนเว่น แล้วก็เนมันยาวีดิต ก็สำหรับแฟนบอลนะครับทั่วโลกสามารถไปร่วมลงคะแนนโหวตได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกโดยผู้ที่รับเสียงโหวตมากที่สุดสองอันดับแรกจะถูกประกาศชื่อให้เข้าสู่หอเกียรติยศในช่วงเดือนหน้า และนี่ก็เป็นภาพอย่างเป็นทางการ Official ของแมนยูไนเต็ดนะครับสำหรับตำนานฝั่งแมนยูที่ เขาเรียกว่าถูกเสนอชื่อนะอ่าเข้าเข้าหอเกียรติยศ Hall of Fame นะครับ ก็จะมีภาพของไมเคิลโนเว่น <laughs> มันก็มีประเด็นดราม่าเหมือนกันนะครับ จากการที่จอห์นเทอร์รี่เองที่ก็มีข่าวเสียหายนอกสนาม ยังถูกเสนอชื่อเข้าชิง ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แรนกิก ถูกมองข้ามไม่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเหมือนกัน ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าปีกพ่อมด ปีกซ้ายที่ ส่วนตัวผมนะ เก่งที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ดูแมนยูไนเต็ดมา อย่างแรนกิก จะถูกเสนอชื่อเข้าชิง ในปีไหน ทีนี้มากันที่ตำนานแมนยูไนเต็ดที่ยังลงเล่นในทีมชุดปัจจุบันนะครับ อย่างพี่จอนจัดให้จอห์นนี่อีแวนส์ นี่ก็เป็นหนึ่งในชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นหนึ่งในตำนานผู้ปลุกปั้นดาบิดเดคีอา รายงานข่าวจากสื่ออังกฤษหลายๆสำนัก ที่ทางตรงกันว่าจอห์นนี่อีแวนจะทำการตอบปฏิเสธเอริกเทนฮากที่ขอร้องให้เขาขยายสัญญาอีกหนึ่งปีเออคือเทนฮากต้องการที่จะให้อีแวนเนี่ยอยู่ช่วยทีมต่ออีกสักหนึ่งปี เหมือนกับว่าเจ้าตัวมีแผนที่จะแขวนสตั๊ดหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เคารพในการตัดสินใจของพี่จ้อนนะครับ แล้วก็การเซ็นฟรีพี่จ้อนมาในช่วงซัมเมอร์ เป็นเซนเตอร์ระดับที่ห้าพี่จ้อนแกช่วยแมนยูช่วยน้องๆไว้ได้หลายครั้งมากๆนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่า ไม่เสียตังค์นะ <laughs> เซ็นมาฟรีแถมจอห์นนี่อีแวนเองก็เล่นได้ดีเกินคาดเมื่อเทียบกับอายุอานามของตัวเองนะครับตอนนี้ก็สามหก สามเจ็ดแล้ว ถ้าเกิดแขวนสตั๊ดก็โชคดีนะจอห์นนี่อีแวนจริงๆควรจะมีแมตช์อำลาให้เจ้าตัวและผมว่าสโมสรไม่น่าที่จะพลาดที่จะ ให้แกได้เล่นน่ะ แล้วก็อำลาแฟนๆนะครับสำหรับจอห์นนี่อีแวนเออแล้วก็ผมยังรออยู่นะ testimonial match ของดาบิดเดเคีย ผมยังรออยู่ ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ข้อมูลของฟาบริซิโอ โรมาโนที่ไปออกรายการ The United Stand ในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็อนาคต นักเตะแมนยูไนเต็ดบางคนรวมถึงอนาคตเอริกเทนฮาก มากันที่ตำแหน่ง เซนเตอร์แบ็กก่อนนะครับอนาคตของแฮร์รี่แม็กควาย จะมีส่วนสำคัญอย่างมากกับการที่แมนยูไนเต็ดนั้นจะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กมากกว่าหนึ่งคนคือเบื้องต้นเนี่ยแมนยูจะลงตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้คว้าตัวเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาร่วมทีมหนึ่งคน แต่อนาคตของแฮร์รี่แม็กควายจะมีส่วนสำคัญมากๆถ้าเกิดแมนยูจะเซ็นมากกว่าหนึ่งคนก็คือเซ็นมาสองคนน่ะ จะขึ้นอยู่กับอนาคตของแม็กควายอันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่ต้องการที่จะสื่อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ทำข่าวเกี่ยวกับตัวละครลับ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งจากโบคาจูเนียที่มีนามว่าอารอนอาเซมิโน โรมาโน่บอกว่าแมนยูไนเต็ดกำลังค้นหานักเตะที่มี potential สูงมีความสามารถเป็นเหล่าเพชรเม็ดงามจากอเมริกาใต้ ก็มีข่าวโยงกับนักเตะคนนี้แต่ถึงณตอนนี้ ยังไม่ได้มีการตกลงอะไรทั้งนั้นกับทางโบคาจูเนีย แต่ใช่เขาอ่ะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่แมนยูไนเต็ดกำลังเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่น ในส่วนของตำแหน่งแบ็คขวา แมนยูไนเต็ดเคยพูดคุยกับตัวแทนของเจเรมี่ฟิมปงก่อนช่วงฟุตบอลโลก พวกเขาให้ความรู้สึกว่าพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวนักเตะย้ายมาร่วมทีม ตัวฟิมปงเองก็ต้องการมีโอกาสลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก แต่ถึงณตอนนี้นะครับสถานการณ์ดีลแบ็คขวาเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่ขยับเป็นรูปธรรม อืม ผมว่าอาจจะขึ้นอยู่กับอนาคตของวาบิซาก้าหรือเปล่า เออ คือข้อมูลตรงนี้โรมาโน่เขาไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมก็ต้องวิเคราะห์จากทางข่าวนะ คือตอนนี้ ค่อนข้างชัดเจนว่าดาโลเป็นตัวหลักตัวเลือกแรกของเทนฮาก แล้วก็ปีนี้ฟอร์มการเล่นอ่าดีขึ้นมาจริงๆ แต่เราก็ยังไม่ไว้วางใจระยะยาวนะ ต้องรอดูต่อในปีหน้านะครับ คือดาโลค่อนข้างที่จะเป็นตัวยืน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติวานบิซาก้าอยู่ต่อ หรือว่า คือถ้าเกิดย้ายทีมเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่แมนยูจะซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเกิดวานบิซาก้าอยู่ต่อขยายสัญญา ก็มีโอกาสที่แมนยูจะใช้แบ็คขวาเป็นสองคนนี้ยึดพื้นไปเหมือนเดิมนะครับแหมงบประมาณนี้ ไม่ค่อยลงมาถึงตำแหน่งแบ็คขวาสักเท่าไหร่นะ แล้วทำเป็นเล่นไปเหมือนกับว่าต้องไปซ่อมตำแหน่งแบ็คซ้ายด้วยนะครับโรมาโน่ให้ข้อมูลในส่วนของแบ็คซ้ายว่า แมนยูไนเต็ดจะทำการเซ็นสัญญากับแบ็คซ้ายอายุน้อยคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ลุคชอกับมาลาเซียทั้งคู่ประสบปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทเรลมาลาเซียนี่หายไปจะครบปีอยู่แล้ว แล้วก็มีข่าวลือเหมือนกันว่าเจ้าตัวนั้นนอกจากอาการบาดเจ็บเรื้อรัง มีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจด้วยอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ feel ประมาณว่า คือค่อนข้างเครียดมันเจ็บแบบซ้ำซ้อนไม่หายสักทีอ่ะ ในฐานะนักฟุตบอลเนี่ย เลยเกิดความกังวลซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเห็นใจมาลาเซียนะครับ แต่มองในมุมสโมสรก็เสียหายเหมือนกันที่เสียแบ็กซ้ายตัว backup ไป ทำให้โรมาโน่บอกว่าแมนยูไนเต็ดจะทำการเซ็นสัญญา คว้าตัวแบ็กซ้ายอายุน้อยคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อมาแย่งตำแหน่งตัวจริงแต่ว่าจะไม่ทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวแบ็กซ้ายคนใหม่ ก็มีสิทธิ์เป็นแบบนั้นเพราะว่างบประมาณในการไปซ่อมตำแหน่งอื่นก็สำคัญไม่แพ้กันทีนี้ขยับกันมาที่ดีลกองกลางนะครับยังไม่มีการเจรจาที่เป็นรูปธรรม กับกองกลางที่มีข่าวโยงกับแมนยูไม่ว่าจะเป็นเจ้าโกเมสของบูแฮมตัน เอเดซันหรือว่าเอเดซอนของอาตาลันตา หรือว่าอาเดรียงราบิโอ ลูกคุณแม่นะฮะของทางยูเว่ ในส่วนของเอเดซันนะครับคนนี้เป็นนักเตะจากอาตาลันตา แมนยูไนเต็ดอาจที่จะยากในการเซ็นสัญญากับเขาเพราะว่ากองกลางของอาตาลันตาอีกคนหนึ่งอย่างคูปไมเนอร์ มีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากทีมในส่วนของราบิโอโรมาโน่เขาบอกว่าเอริกเทนฮาก ยังคงเป็นแฟนตัวยงของราบิโอ แหมหน้าคุณแม่นี่ลอยมาทันทีแต่ยังไม่มีการพูดคุยกันในตอนนี้ อนาคตของสกอตแม็กโทมิเน ในช่วงวัน สอง วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีพวก gossip อย่าง Daily Star นะ ที่เขาทำข่าว Exclusive อะเขาบอกว่า แมนยูไนเต็ดมีความสุขมาก ๆ ในการที่จะเก็บสกอตแม็กโทมิเนเอาไว้ ต้องการที่จะต่อสัญญากับแม็กซ์สไตรเกอร์ในส่วนของโรมาโน่ก็ให้ข้อมูลนะครับ คล้ายๆกันเหมือนกัน เขาบอกว่า แมนยูไนเต็ดเองก็ happy ที่จะเก็บแม็กโทมิเนเอาไว้ มองว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีม แต่แต่นะ หากมีข้อเสนอที่ได้ตัวเลขเงินที่มันดีๆอ่ะเออข้อเสนอสำคัญสำคัญเข้ามา ก็พร้อมที่จะรับฟัง ก็แม็กโทมิเนเคยมีข่าวโยงกับนิวคาสเซิลแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ มารอดูกันว่า สองสโมสรนี้หรือว่าสโมสรอื่นๆ จะเข้ามาติดต่อคว้าตัวแม็กโทมิเนในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่า เมสันกรีนวูด มีหลายสโมสรให้ความสนใจในตัวของกรีนวูด แต่สโมสรนั้นๆนะครับ เขาอาจจะหมายถึง แอตเลติโกมาดริด หรือแม้กระทั่งทีมอื่นๆ ไม่พร้อมที่จะทุ่มเงินในการคว้าตัวกรีนวูด ในส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า แมนยูก็ต้องการกองหน้าที่สามารถเข้ามาเป็นตัวเลือก หรือว่าแข่งขันกับลาสมุทฮอยลุน สโมสรไม่ได้ต้องการนักเตะที่มีชื่อเสียง แต่ต้องการนักเตะที่เหมาะสำหรับโครงสร้างของทีมเออเหมาะสำหรับภาพรวมของทีมอะ แน่นอนแหละว่าให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ คงจะไม่เน้นซื้อซุปตาร์ อาจจะเป็นนักเตะ no name นะครับ เอามาปั้นหรือว่าจะเป็นนักเตะประสบการณ์สูง อายุเยอะๆ เข้ามาแข่งขันหรือว่าเป็น backup ของฮอยลุน คือจะไม่เน้นชื่อเสียง แต่เน้นเหมาะกับสภาพของทีมอะสไตล์การเล่นของทีมโครงสร้างของทีม ตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังคงมีการพูดคุยเป็นการภายในอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งของการลงตลาดศูนย์หน้าตัวเป้า แต่ก็เหมือนเดิม ยังไม่ได้เลือกว่าจะจิ้มไปที่นักเตะอายุน้อยหรือว่ามากประสบการณ์ ในส่วนอนาคตของผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากนะครับโรมาโน่บอกว่า เทนฮากก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทำทีมต่อในซีซั่นหน้านะเออยังคงเป็นข้อมูลชุดเดิม ส่วนข่าวที่โยงกับเกรแฮมพอตเตอร์หรือว่าแกเรตเซาเกตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอินีออสชื่นชมทั้งคู่ แต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยอะไรที่จริงจัง แล้วก็ยังคงยึดข้อมูลเดิมคือเทนฮากมีสิทธิ์ที่จะได้ทำทีมต่อนะครับยังอยู่ในแผนงานนะนะที่จะลุยกันต่อในโปรเจกต์ฟุตบอลปีสาม แล้วก็ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคอบบี้เมนู มีสิทธิ์ที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกหลังจากที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันอันนี้เป็นข้อมูลจากแมตต์ลอ หมดสิทธิ์ที่จะลงเล่นในเกมที่พบกับเบลเยียม มีโอกาสที่ไมนูจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้ลงสนามนะครับ เราค่อยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมที่ทีมชาติอังกฤษจะลงอุ่นเครื่องพบกับเบลเยียม ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ อวยพรให้อย่ามีอาการบาดเจ็บกลับมา พอแม็กควายเนี่ยเกมไปแล้วคนหนึ่ง อ่ะรวมถึงแรดฟอร์ดด้วยนะแรดฟอร์ดไมนูนะครับ แล้วก็นักเตะคนอื่นๆที่ไปรับใช้ทีมชาติพวกอีริกเซนฮอยลุนอ่ะรวมถึงดาโล่ด้วย นี่เห็นนั่งเครื่องบินนะครับ ไปกับโรนัลโดนี่ก็เตรียมไปอุ่นเครื่องเหมือนกัน อย่าได้มีใครบาดเจ็บกลับมา เราต้องการทุกคนในช่วงโค้งสุดท้าย ส่วนของทีมชาติไทยคืนนี้เจอกันนะครับ ทุ่มครึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ